เอ่อภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า heat transfer นะครับ heat transfer หลักการของมันนะครับก็คือ พลังงานความร้อนเนี่ยจะถ่ายเทจากเป็นไงจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะครับหลักการคือ นะพลังงานความร้อน จะถ่ายเท จาก บริเวณ ที่มี อุณหภูมินะครับ สูงกว่า ไปยังต่ำกว่าเสมอ ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า เสมอ นะครับ มันมีมันมีหลักการนะมันมีหลักการทาง พลศาสตร์อยู่นิดนึงคือนะครับ สมมุตินะ เราบอกว่า ณบริเวณ นะครับ A เนี่ยนะครับ มีอุณหภูมิ เท่ากับ B นะครับ แล้วก็เราบอกว่า ณ บริเวณ B เนี่ย มีอุณหภูมิ เท่ากับ C น้องๆเราเราสามารถตัดสินได้ไหมว่า A เท่ากับ C ได้ไหมครับ ได้ไหมพวกเราคิดว่า ได้ นะถ้าบริเวณ A มีอุณหภูมิเท่ากับ B B อุณหภูมิเท่ากับ C เราสามารถบอกได้เลยว่าอุณหภูมิบริเวณ A นั้นเท่ากับ C นะเออ โดยที่นะครับการถ่ายโอนความร้อนจะมีทั้งหมดอยู่สามวิธีด้วยกันนะครับนะการถ่ายโอนความร้อนจะมีอยู่สามวิธีด้วยกัน วิธีการแรกนะครับก็คือการนำความร้อนหรือว่า conduction ครับ conduction ตัวกลางเป็นอะไรทุกคน ตัวกลางเป็น ตอบได้ไหม ตัวกลางเป็นของสถานะอะไรครับ solid นะ solid ครับ คราวนี้ถามว่าถ้าเป็นของเหลวหรือแก๊สได้ไหม ได้แต่จะช้านะวงเล็บไว้นะครับ ถ้าเป็น liquid หรือแก๊สเนี่ย จะช้ากว่า คราวนี้ครับเรามาดูคำว่า conductor นะครับคำว่า conductor กับคำว่า insulator นะหรือว่าตัวนำความร้อนหรือฉนวนความร้อนครับ น้องๆ ตัวนำความร้อนก็คืออะไรอ่ะ วัตถุที่มันสามารถเป็นไง วัตถุที่สามารถนำความร้อนได้ดีถูกไหมครับ นะวัตถุที่สามารถนำความร้อนได้ดีนะครับนะหรือว่าเราจะพูดอีกนัยยะหนึ่งว่ามันถ่ายโอนพลังงานนะครับถ่ายโอน พลังงานความร้อนพี่โบ๊ทขอเขียนสั้นๆแบบนี้นะบางทีถ่ายโอนพลังงานความร้อนเนี่ยจาก A ไป B อย่างเงี้ยได้ดีครับ ได้รวดเร็วนะครับ วัตถุที่สามารถนำความร้อนได้ดี บางทีอ่ะเราจะคิดว่าเราจะบอกมันว่ามันคือการถ่ายโอนจากบริเวณหนึ่งไปอีกบริเวณหนึ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยได้ดีกับได้รวดเร็วเนี่ยความหมายมันสอดคล้องกันนะครับ เช่นอะไรทุกคน เช่น โลหะ โลหะเนี่ยแทบจะทุกตัวเลยนะที่นำความร้อนได้ดีนะครับ อ่ะอย่างเช่น พวก copper ใช่ไหมฮะ copper เหล็ก นะ เอ่อเงิน แบบนี้นะครับ อะไรอีกอะทุกคนอลูมิเนียม เป็นต้นนะครับแบบนี้ น้องว่าอะไรที่ไม่ใช่โลหะและนำความร้อนดีด้วย นะฮะอันนี้ทุกคนอาจจะไม่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคือเพชรครับ หรือว่า diamond นี่แหละนะครับ รู้เปล่าว่าภายในเพชรองค์ประกอบของมันคือคาร์บอนนะครับเหมือนกับพวกถ่านหินอะไรพวกนี้เลยนะ แต่ว่า นะราคาดันแพงกว่าถ่านเป็นล้านเท่านะครับ เพชรนำความร้อนได้ดีที่สุดในธรรมชาติตัวหนึ่งเลยนะครับ ถัดมานะครับคือฉนวนความร้อนหรือว่า insulator นะครับอันนี้ก็คือวัตถุที่มันเป็นไงมันต้านการนำความร้อนครับนะวัตถุ ที่ ต้านแล้วน้องก็อาจจะไฮไลท์สีแดงไว้นะครับเนี่ย ต้าน ความร้อนได้ดี พูดง่ายๆว่ามันคือวัตถุที่ความร้อนมันจะถ่ายโอนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างเชื่องช้านั่นเอง นะ อันนี้พี่โบ๊ทไม่เขียนซ้ำนะเพราะว่ามันก็คำความหมายซ้ำเดิมนะครับแต่อยากให้น้องรู้ไว้ อ่ะเช่น โฟม นะครับเช่นโฟม เช่นพวกใยแก้ว นะวัสดุที่มันนำความร้อนได้ไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเอามาใช้ในลักษณะต่างๆกันไปนะขนสัตว์อย่างเงี้ยครับ อืม อะไรกัน กระทะเห็นไหมฮะกระทะส่วนที่ต้องเจอความร้อนก็จะเป็นโลหะส่วนด้ามจับก็จะเป็นไม้เห็นไหม ไม้นะพลาสติกพวกนี้ นะครับอืม อันนี้น้องๆหลายคนอาจจะไม่ไม่อันนี้เหมือนกันนึกไม่ถึงอากาศครับ อากาศเป็นฉนวนความร้อนที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับอืม ถัดไปครับการพาความร้อนครับนะหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า convection นั่นเองนะครับมันก็คือการที่มันเป็นการเคลื่อนที่ของพวกที่มันเป็นสถานะพวกของไหลก็คือของเหลวและแก๊สนะครับนะ liquid กับแก๊สนะครับ นะพอลักษณะเป็นของไหล อ่ะโดยที่ความร้อนนะครับการพาความร้อนเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองกรณีด้วยกันเนี่ยลมก็เช่นกันนะลมเนี่ยก็เป็นการพาความร้อนใช่ป่ะลมเนี่ย นะฮะเช่นกัน การพาแบ่งเป็นสองกรณีครับ นะแบ่งเป็นการพาแบบธรรมชาติครับ นะเราเรียกว่า natural convection นะ natural convection กับการพาแบบเราบังคับนะฮะอ่า force convection กับแบบบังคับ แบบธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นพวกอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นอากาศเย็น เอ่อลดตัวต่ำลงอะไรแบบเนี้ยนะครับแบบบังคับก็คือการที่เราเป่าลมร้อนเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ
เออคำแรกของหลังคำว่า natural คืออะไรอะคะ
กลับค่ะกลับ เนี่ยอย่างเช่นเวลาน้องต้มน้ำแบบเนี้ย เห็นปะ เนี่ยเวลาน้องต้มน้ำแบบเนี้ยนะครับนึกภาพว่า เวลาน้องต้มน้ำเนี่ย เวลามันจะกว่ามันจะร้อนเนี่ยคือสมมติร้อนปุ๊บใช่ไหม ร้อนปุ๊บเนี่ย warm มาเลย warm molecule เนี่ยมันจะขึ้นไปที่สูง ไอเย็นเนี่ยมันจะมุดลตัวต่ำลงมันก็เอาไปเจออุณหภูมิสูงจนกระทั่งทั้งหมดเนี่ยมันถึงค่อยๆเดือดนะครับ เข้าใจไหมเวลาเวลาเราต้มน้ำเราจะได้เห็นหลักการด้วยว่าเฮ้ยกว่าน้ำมันจะเดือดเนี่ยมันมีหลักการทำงานยังไงนะครับ อ่า เออ แล้วลมอ่ะหรือว่า wind เนี่ยนะครับ จดเพิ่มไปนิดนึงว่าปกติเนี่ย ลมเนี่ยมันจะพัดจากไหนไปไหนนะทุกคน พัดจาก ความกดอากาศเป็นยังไงครับ ความกดอากาศสูง ไปหาความกดอากาศต่ำใช่ปะอ่า
P คือ pressure ใช่ไหมคะ
pressure ค่ะ P คือ pressure นะพัดจากความกดอากาศสูงไปหาความกดอากาศต่ำน้องๆ ความกดอากาศสูงอากาศจะเป็นยังไง ความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับ อากาศจะเย็นนะฮะ อากาศเย็น density สูง ในขณะที่ความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ อากาศจะร้อนกว่านะ อากาศจะร้อนกว่า แล้วพออากาศร้อนกว่าปุ๊บความเอ่อความหนาแน่นต่ำเนี่ย อากาศเบาจะลอยตัวสูงขึ้น density จะต่ำครับ อันนี้คือเสริมนะ เสริมไม่ให้นะครับ เวลาเขาถามเนี่ยน้องจะได้ตอบได้ว่าเออลมเนี่ยมันพัดจากความกดอากาศสูงไปหาความกดอากาศต่ำนะครับ แล้วก็ความกดอากาศสูงมีลักษณะเป็นยังไง อากาศมันเยอะอะความหนาแน่นเยอะเขาเลยเรียกว่าความกดสูง แต่ถ้าสมมติว่าอากาศมันน้อยๆใช่ไหม เขาก็จะเรียกว่าความกดอากาศต่ำนะครับ เอาไปใช้ได้หลายหลักการมากใช่ป่ะ อย่างเช่นลมบกลมทะเลอะไรแบบนี้ครับ Sea breeze land breeze พวกนี้นะครับ การแผ่ความร้อนครับ สุดท้ายอันที่สามครับ heat radiation ครับ น้องๆ การแผ่รังสีความร้อนมีตัวกลางไหมจำเป็นต้องมีตัวกลางไหมฮะจำเป็นไหมจำเป็นไหมทุกคน จดไปฮะ ไม่มีตัวกลางครับนะ ไม่มีตัวกลาง ไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะนะการแผ่รังสีความร้อนนะครับนะ เป็นการถ่ายโอนนะครับ เป็นการถ่ายโอนในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะเป็นการถ่ายโอนในรูปแบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับพวกอินฟราเรดนะเช่นอินฟราเรด ที่เขาเรียก ไอ เอฟ เนี่ยอินฟราเรดนะครับ อ่า จำไว้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันแผ่ความร้อนมาให้เราใช่ปะ คือข้อควรรู้อย่างหนึ่งที่พี่วศอยากจะบอกน้องไว้คือ ยิ่ง วัตถุ มีความร้อนสูงเท่าไหร่ นะยิ่งวัตถุเนี่ยมีความร้อนมากเท่าไหร่นะครับ น้องว่าความการแผ่รังสีมันยิ่งเป็นไงทุกคน heat radiation มันยิ่งเป็นยังไง heat radiation ยิ่ง สูงเท่านั้นครับ อย่างดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีความร้อนสูงมากใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ การที่มันจะมีการแผ่รังสีออกมามากอะยิ่งมีเยอะครับ